ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดินในประเทศไทยขาดธาตุสังกะสี คนไทยมีความเสี่ยงของการขาดธาตุสังกะสีโดยเฉลี่ยอยู่ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ องค์การอนามัยโลกเชื่อว่าประชากรทั่วโลกที่เสียชีวิต แปดแสน คนต่อปีนั้น เป็นผลมาจากการขาดธาตุสังกะสี ดังนั้นการเพิ่มปริมาณธาตุสังกะสีในอาหารกลุ่มพืชไร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ดินขาดธาตุสังกะสีอย่างแพร่หลาย เป็นสิ่งที่ต้องทำอันดับต้นๆ เพื่อที่จะแก้ปัญหาการขาดธาตุอาหารของคนเรา พืชต้องการทั้งธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริม เพื่อการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ ธาตุอาหารรองและเสริม แม้พืชจะต้องการในปริมาณน้อย แต่สำคัญอย่างยิ่งต่อความอุดมสมบูรณ์และคุณภาพของผลผลิต หนึ่งในธาตุอาหารรองและเสริมที่จำเป็นต่อพืชก็คือธาตุสังกะสีหรือซิงค์ เพราะธาตุสังกะสีมีความจำเป็นต่อทุกๆระยะการเจริญเติบโตของพืช หากพืชได้รับธาตุสังกะสีไม่เพียงพอ จะเกิดผลกระทบกับพืช ตั้งแต่ส่งผลถึงกระบวนการภายในเซลล์เริ่มผิดปกติ จนไปถึงทำให้ไม่ผลิดอกออกผล เมื่อพืชขาดธาตุสังกะสี พืชจะแสดงอาการต่างๆ ดังนี้ พืชมีลำต้นเตี้ย แคระแกร็น ใบเล็ก เรียว เหลืองเป็นแถบ หรือด่างที่ใบอ่อน พืชใบเลี้ยงเดี่ยว เช่น ข้าว ข้าวโพด ใบมีสีเหลืองตามความยาวของใบ กิ่งเริ่มตายจากยอดลงมา มีการติดผลน้อย ผลมีขนาดเล็ก พืชเครียดจากสภาพแวดล้อมง่าย โดยปกติในดินจะมีธาตุสังกะสี สิบถึงสามร้อย มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม เฉลี่ย หกสิบสี่ มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แต่พืชสามารถดึงไปใช้ประโยชน์ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพื่อให้มั่นใจว่าพืชจะเจริญเติบโตและให้ผลผลิตสูง จึงต้องให้สังกะสีแก่พืช เพื่อช่วยในการสร้างโปรตีน และเร่งกิจกรรมของเอนไซม์ที่สำคัญหลายประการ คือ ช่วยให้ต้นกล้าแข็งแรง ช่วยลดความเครียดจากสภาพแวดล้อม ช่วยให้ข้อปล้องยืดตัวได้ดี ลำต้นเติบโตอย่างสม่ำเสมอ ช่วยสร้างเกสรเพศผู้ในดอก ช่วยให้รากพืชดูดน้ำได้ดี จึงลดผลกระทบจากความเค็มของดินและสภาพอุณหภูมิสูง เร่งการพัฒนาราก ส่งเสริมการเกิดเมล็ด ช่วยให้การสุกแก่ของผลสม่ำเสมอ ช่วยเพิ่มคุณภาพและปริมาณผลผลิต นิวทริแพลนท์ ซิงค์ พลัส คือปุ๋ยเคมีธาตุอาหารเสริม ฉีดพ่นทางใบ ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืช เป็นผลิตภัณฑ์มีส่วนประกอบที่เหมาะสม คือธาตุอาหารและสารอินทรีย์คุณภาพสูง มีปริมาณธาตุสังกะสีหรือซิงค์ สิบเปอร์เซ็นต์ และผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพสูง โดยมีสารอินทรีย์ที่สำคัญ มีลิแกนธรรมชาติช่วยเร่งการดูดซึม ซึ่งพืชสามารถดูดซึมนำไปใช้ประโยชน์ได้ง่าย และการเคลื่อนย้ายธาตุอาหารในพืชได้เร็วขึ้น นิวทริแพลนท์ ซิงค์ พลัส คือปุ๋ยเคมีธาตุอาหารเสริมสำหรับฉีดพ่นทางใบ ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืช มีคุณสมบัติเด่นคือ ช่วยส่งเสริมในกระบวนการด้านการเจริญเติบโต ช่วยส่งเสริมการสร้างฮอร์โมนออกซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยส่งเสริมการเพิ่มและขยายขนาดของเซลล์ มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ช่วยให้พืชดูดธาตุอาหารได้มากและเร็วขึ้น ช่วยลดความเครียดจากสภาพแวดล้อม สามารถใช้กับพืชได้ในทุกระยะ ตั้งแต่ระยะเจริญเติบโต จนถึงระยะออกดอกติดผล พิสูจน์แล้วในเรื่องประสิทธิภาพ ผลจากการทดลองการฉีดพ่น นิวทริแพลนท์ ซิงค์ พลัส มีธาตุอาหารรูปแบบที่พืชดูดซึมได้มากกว่า การฉีดพ่นด้วย นิวทริแพลนท์ ซิงค์ พลัส เพียงครั้งเดียว ช่วยเพิ่มความเข้มข้นของสังกะสีในใบได้มากกว่าการใช้สังกะสีซัลเฟตและ อี ดี ที เอ สิบสามเปอร์เซ็นต์ มากกว่าการใช้สังกะสีในรูปลิกโนซัลโฟเนตและกรดอะมิโน สิบเปอร์เซ็นต์ พิสูจน์แล้วว่าได้ผลดี จากการทดลองพบว่า นิวทริแพลนท์ ซิงค์ พลัส เพิ่มผลผลิตข้าว แปดสิบเก้าจุดหก กิโลกรัมต่อไร่ หรือเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ นิวทริแพลนท์ ซิงค์ พลัส ดาวเรือง ลักษณะดอกมีความสมบูรณ์ และมีผลผลิตเพิ่มขึ้น เมื่อใช้ นิวทริแพลนท์ ซิงค์ พลัส ได้ผลผลิตถึง เก้าพันสามร้อยสามสิบห้า ดอก และดอกดาวเรืองมีขนาดใหญ่ขึ้น ดอกมีขนาดเฉลี่ย เก้าจุดห้า เซนติเมตร ถั่วฝักยาว ฝักมีความยาวและปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้น เมื่อใช้ นิวทริแพลนท์ ซิงค์ พลัส ถั่วฝักยาวมีความยาวถึง ห้าสิบแปด เซนติเมตร ปริมาณผลผลิตถั่วฝักยาวเพิ่มมากขึ้น เฉลี่ย สี่ร้อยห้าสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ มังคุด ผลมีความสมบูรณ์และมีขนาดผลผลิตเพิ่มขึ้น เมื่อใช้ นิวทริแพลนท์ ซิงค์ พลัส มังคุดมีน้ำหนักดี ผิวสวย มังคุดเก้าผลมีน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ข้าวโพด เมื่อใช้ นิวทริแพลนท์ ซิงค์ พลัส ฝักมีความสมบูรณ์ และมีขนาดผลผลิตเพิ่มขึ้น คำแนะนำการใช้ นิวทริแพลนท์ ซิงค์ พลัส สามารถใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ นิวทริแพลนท์ ทางใบ ในอัตรา สี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ผลิตภัณฑ์ นิวทริแพลนท์ มีความสำคัญในทุกระยะการเจริญเติบโตของพืช ดังนั้นควรใช้ นิวทริแพลนท์ ซิงค์ พลัส และ นิวทริแพลนท์ ตัวอื่นๆ ร่วมกับผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพ แอปซ่า แปดสิบ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด นิวทริแพลนท์ ซิงค์ พลัส พิสูจน์แล้วว่าได้ผลดี ปลอดภัยในการใช้ ฉีดพ่นง่าย ผลผลิตเพิ่มขึ้น